วันนี้นะคะมีในเรื่องของการขายฝากและฝากขายมาแบ่งปันกันนะคะ การขายฝากทรัพย์นั้นก็คือเรามีทรัพย์อะไรอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินหรือคอนโดหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เอานะคะเขาเรียกว่านะยกตัวอย่างเห็นภาพชัดเจนก็คือ สมมติเป็นที่ดินก็มีโฉนดที่ดินใช่ไหมคะก็นำโฉนดนั้นนะคะมาขายฝากกับผู้รับฝากนะรับฝากทรัพย์ของคุณนั่นเอง เมื่อทำการตกลงทำสัญญาอะไรเรียบร้อยก็จะได้รับเงินนะคะกลับไปหนึ่งก้อนตามที่คุณต้องการนะคะและจ่ายดอกเบี้ยล่วงหน้านะคะ และมีการเขาเรียกว่าระยะเวลาที่กำหนดด้วยนี่คือการขายฝากทรัพย์นั้นนะคะมีทุกประเภทก็สามารถเอามาฝากเขาเรียกว่าขายฝากได้นะคะขายฝากทรัพย์นั้นได้ส่วนในเรื่องของการฝากขายนะคะคือเอาทรัพย์ที่มีอยู่มาฝากกับ ในหน้านะคะเอเจนต์นะคะหรือโบรกเกอร์ต่างๆเนี่ย ให้ช่วยเป็นตัวแทนประชาสัมพันธ์นะโปรโมททรัพย์ให้กับคุณนั่นเองนะคะ และมีค่าตอบแทนเป็นค่าคอมมิชชั่นก็ทั่วไปก็ สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนี่เขาเรียกว่าเป็นการนะคะฝากขายทรัพย์เพราะฉะนั้นขายฝากและฝากขายมีข้อแตกต่างกันนะคะตามที่ครูได้แบ่งปันไปเรียบร้อยแล้วถ้าวันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการฝากขายนะก็เอาทรัพย์มาฝากขายครูได้หรือจะขายฝากนะคะเปลี่ยนเขาเรียกอะไรแปลเปลี่ยนสภาพเป็นเงินสดอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันคลิปนี้ออกไปด้วยนะคะและคราวหน้าจะมีสาระอะไรดีมาแบ่งปันติดตามกันนะคะแล้วเราเจอกันใหม่ฝากติดตามเพจกันด้วยนะคะครูไออสังหาแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ